มื้อนี้เฮาสิพากัน ไปเอาหน่ออยู่หลังสวนไอวันมาแกงเนาะ
ไอ้โรดกำลังมาเก็บบักนาวนะทุกคนเนาะเพื่อที่เอาไปต้อนเมีย นี่ทุกคนอันนี้ฝีมือตัวเด้อนี่เด้อ คิดว่าหากมันน่าจะยังบ่ทันออกเด้อเนาะสลูนะ
รู้นะ
ว่าเธอ
<laughs> คิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่ไป
อันนี้มันเน่าใน
เอา กระเทียดมื้อนี้ซะบ่ โอ้โห Amazing
วันนี้หน้าตาอร่อยกว่าวันแรกที่ทำนะคะ วันแรกที่ทำคือทำแกงเห็ดฟาง
แต่ว่า
วันนี้ก็คือทำแกงหน่อไม้อยู่สวนพี่วันใส่เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางนี่ เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับซองโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาว <laughs> โอ้ยเมื่อย
แม่นแล้วอ้าว
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่สวนการ์เด้นทีนะทุกคนเป็นสวนเกษตรอินทรีย์วิถีธรรมศาสตร์วันนี้เราสิพากัน ไปเอาหน่ออยู่หลังสวนไอวันมาแกงเนาะ วันนี้ไปลักหน่อไปเอาหน่อมาแกง คือทุกอย่างอยู่
ถึงฝีมือสิอยู่ลาวแต่กระแบกฝีมือมาไทยละ
แมนอันคืออยู่สวนไอวันนี้บ่จำเป็นต้องแบบว่า อันซื้ออย่างจากอย่างเลยนะ มานี่ยังบ่ได้ซื้ออย่างเลย
บ่จำเป็นต้องขึ้นภูคืออูเนาะหานอก็ได้
แม่นบ่จำเป็นต้องขึ้นภูคือว่าอู้อีกเดี๋ยวไปซ่ออุปกรณ์กันเด้อ
อ้าวบ่น้อยๆซ้ำวะ
อันเดอก็ค่อยลืมละ
เมื่อกี้ยังน้อยๆซ้ำ
เอออัน เสือหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่ <laughs> เจ้ากับผีบ้าค่อยหลายอะตัวเองเนาะ
ได้เต้นในเดียวนึงเราไปต้อย
ไปเอาเครื่องกันเด้อ
เอาทุกคนเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วเราสิไปหานอนนำกันอยู่ทางหลังแล้วก็จึงมาแกงนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ ให้ไอวันซิมแกงนอสูตรลองซานลองเบิ่งว่าสิเป็นจังใดตอนนี้ ไอ้โรดกำลังมาเก็บบักนาวเนาะทุกคนเนาะเพื่อที่เอาไปต้อนเมีย
โอ้ยเฮีย
ต้อนเฮียวะ
เออ
คิดเอาไปต้อนเมียซะเนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็นแป้นลำไผ่เนาะไอ้โรดเนาะ มะนาวแป้นลำไผ่แต่ว่าเฮาสิไปเก็บ นอทุกคนเห็นบ่ หนักนาวก็มีเมี่ยงก็มีครบเซตเนาะทุกคนเนาะแล้วแต่เฮาสิเลือกกิน
อู้
นาวด่าง
อู้กินทุเรียน
เด้อู มักนาวโซข่อยไปปลูกอันนึงมีกกนี้เด้
แม่นบ่
มะนาวพันด่าง อันนี้มะนาวยักษ์ฮะ ฮันแหละอู้ไปใส่ ข่อยก็ย่างน้ำก้นต้อยต้อยข่อยก็ได้ เฮ้ยเอ้ยลืม อันนี้มันของไอ้โลดตอนเตี้ยนี่เนาะ อูมาเบิ่งเบิ่งฝีมือข่อยตอนกิ่งหมักหมักนาวกันไหม ตายบ่เบิ่งก็ได้ว่าซั่น <laughs> ไปเบิ่งฝีมือตัวเองก่อนนะทุกคนเนาะหน่อยนึงแล้วจึงไปเอาหมักนะไปเอานอต่อว่าเป็นจังไดแล้ว นี่ทุกคนอันนี้ฝีมือตัวเด้อนี่เด้อ คิดว่าหากมันน่าจะยังบ่ทันออกเด้อเนาะ <laughs> ยังบ่ออกมาเด้อ ต้องถ่ายก่อนเพราะว่ายังบ่ฮอดกำหนดมันเด้อเนาะ นี่เฮามาฮอดละ
เอาหน่อเดียวพอ
ฮะ
เอาหน่อเดียวพอ
น้อยเดียวพอละ
ไม่งั้นว่า
ใช่เอาหน่อยเถอะ
เยอะเฮง
เอานี่บ่
เออ บอเอาตัวนี้เอา
<laughs>
เอาตัวนี้ไปแกงพอเลย พอละ อุ้ยต้อง
ต้องจังได
พี่รอดว่าเธอไปซื้ออ่ะนะมาซื้อแด่
คือหยัง
เห็ดเฟือง
อืมก็ไปทางไหนก็ไป
ฟังก่อนนะคะทุกคน อ้าว
อืมเกือบดีละ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่เป็นสเต็ปเลยทุกคนการหานอก็ได้
นี่ค่ะ รู้นะ
สลูนะ
รู้นะ
ว่าเจอ
<laughs> คิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่ไป
<laughs> ไปพออันเดียวนี่แหละ โอ
เมือ้งต่อมัน
ฟกไว้ตัว
เสียดายอู เสียดายต่อมัน นี่นี่อีกดิ
ชิม
อืม
ขม
เฮ้ย ขมขมแต่ออกหวานเลยอู
อืมปกไว้ไหมเอานั้นปกไว้
อืม มันขมอยู่แต่มันออกหวานหน่อยนึง
พอแล้วหน่อเดียว
เอาไหนปกไว้เปลี่ยนต้องปกเมียน
ฮะ
เปลี่ยนต้องปก
ให้มัน ให้มันออกมาใหม่อีก
เมียนจะบ่ มั่วละ
มันตายแล้วมันก็เน่าแล้วมันก็ออกมาใหม่อีกดิ
ไปทุกคนไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวสิไปซื้อเห็ดอยู่ที่ ตลาดก่อนเนาะ เดี๋ยวทุกคนเนาะตอนนี้มาเบิ่งมะพร้าว
เก็บมะพร้าว
มันเห็ดได้สองมะพร้าวหล่นนะนี่
ก็มะพร้าวนี่แหละที่เอาไปเฮ็ดเป็นไส้ขนม
แม่นจะบอก
เมี่ยน
อืมเป็นมะพร้าวหอมไม่ได้เนี่ยอู
แม่เป็นมะพร้าวห้าวข้าวหอม
อันนี้มะพร้าวหอมไม่ได้นี่
ไปนี่ไปปอกไว้นี่นะ
พอละ
กระซอกตัวใด
อืมพูดนะพูดนะอยู่ไกลๆมันยังเฮาเด้กกอันนั้นอยู่เทิงกกได้เอาบ่ได้ปะ
กลัวพี่ถามพี่วันก่อน
เฮ้ยอันนี้นี่ อาจจะมีปัญหาดอกเพราะว่า มันก็แก่ละมันห่าวพอบ่นี่
เออพอมันพออีหลี
เอาจักอันเอาจักหน่วย
สามหน่วยเลย
ก็พอแล้วที่สันคันเอานี่
แต่ผมว่าสองหน่วยนี้สิเป็นบอได้ระยะมันเน่าใน
อ่ะ
มันตกดิ
กะสิเฮ็ดมื้อนี้ซะบ่
ก็ต้องปอกไว้ดิ
อืมเอา ไปบ้าน
ค่ะ
ขอพ่อห่าวเด้อ
ได้เลยค่ะเต็มที่เลยน้องโตย
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
เอาสองหน่วยอีกหนึ่ง
อุ้ยหลายเลยพอแล้วพอแล้ว
พอลักษณะไป
บุพอจะมาเอา
นี่นี่อยู่รวมนี่ดิ ถือว่าเขาขออนุญาตเอวันแล้วทุกคนเนาะเอวันก็โอเคแล้ว
บออัน เจ๊ขนมไปขายอยู่ตลาดโห
อืม อันนี้เป็นอะไรนี่นี่มันหล่นซื่อๆนี่นะบูนะ อันนี้บูเป็นอันนี้อันนี้มันหล่นเองเด้อนี่เกาะค่อยๆเองเด้อ โอ้อันนี้บูมีฮอนน้ำอู
ลองฝันมึงบ่
ฟองไหม
โอ้ย
อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิได้นี่ คัน อ่ะตอนนี้ก็คือมาปอกนอ ถ้าอิดนี่เอ้ยวันบอกตัวว่าให้แกงนอให้กินแต่โดนพูดน่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าตัว ตัวบ่ฮู้เฮ็ดแล้วก็คิดยากตอนที่มาซอยตอนที่มาปอกอันนี้มันเป็นนอใหญ่แน่
บ่ฮู้เฮ็ดเว้าง่ายๆซะ
มันบ่คือนอน้อย หึ
เว้าง่ายๆบ่ต้องคิดยากบ่ฮู้เฮ็ดจังซี้
เออบ่เฮ็ดก็ได้ไป
เว้ายาวเนาะทุกคนเนาะ
เว้าเว้าเว้าสั้นๆแต่ได้ความหมายเนาะ
เออบ่ฮู้เฮ็ด
อืมโอเค
คือแบบตัวบ่อูว่าเฮ็ดนี่ให้แด่ขี้คร้านจบเนาะ
แม่น
สั้นๆได้ความหมายบ่เฮ็ด
โอเค
นี่
เอาพอละ
อ๋อก็สิปอกอีกบ่
บ่อันนั้นนะ
พอแล้วมันแก่แล้วเด้
ยังบ่ไกล
แก่แล้ว
เอาวะมันคือได้ได้กลางๆซะ แล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญล่ะ ที่พิจารณาเอา
พิจารณา
แล้วแต่ หยังก็ แล้วแต่คุณจะเมตตา
ไอ้วันเว้าไว้เนาะแล้วแต่คุณจะเมตตา
อืม เห็นไอ้วันเว้าตลอดก็เลยว่าสิเว้านำบัดนี้
อืม
คันแม่นไผถามว่าตัวว่าสิเอานั้นบ่สิเอานี่บ่นี่ตัวสิบ่ตอบว่าโอ้ยบ่เอาละตัวสิบอกว่าแล้วแต่คุณจะเมตตาสิดีกว่า
ถ้าอย่างงั้นผมไม่เมตตาคุณ
<laughs>
หลายคนถามเนาะเออ อูมาเที่ยวนี้ สิไปไสแด่อันใดแด่ให้คำตอบบ่ได้เด้อทุกคนเด้อบ่มีแผน ถ้าอยากรู้ต้องแบบ
ฮะ ต้องติดตาม
ติดตามทุกคลิป
ที่จริงแผนก็มีอยู่แต่บ่อยากบอกเทื่อ
บ่ย้านแบบบอกแล้วมันเปลี่ยนอะนะว่าแผนมันมักเปลี่ยนตลอด
อืม
ตอนนั้นอูว่าสิมาไทยที่แรกอูที่แรกอูบ่ได้ว่าสิมาไวปานนี้ใดสิมาวันที่สี่วันที่ห้าพุ่นน่ะเดือนหน้าพุ่นน่ะแต่ว่า อยู่ซื่อแผนก็แตกซี้นะ ก็เลยแบบบ่อยากเว้าอิหยังที่นะหั้นนะ พี่โรดว่าแกงยาเซอร์เขาเบื่อหลายเด้อคือมีน้ำหูดเด้
ก็เลยว่า <laughs>
<laughs> มื้อนั้นอู้ตัวเขาลืมยานาง
ได้ที่แท้เต้ยไปเอายานางให้แม่สิ
เออตัวแบบยานางคือแท้
เออ
ลืมก็ลืมแท้เข้าไปเขาว่าสิเอามาล่ะ
อืมไปเข้าไปเอากันไปสั่นนะไป
บ่บ่บ่จะไปเอาโลด
ไปไปเก็บยานางกันไป
บ่บ่
สัวเนาะ
อืม
พออยู่บ่อูอันเดียวนี่นะ
พอเขาแกงถ้วยเดียวพอเขาจะไปแกงอย่างหลายแกงหลายบ่แซ่บ
แกงหลวงแกงไหลบ่แซ่บเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ่บ่หมดมาเดี๋ยวเขาสิว่าบ่แซ่บเนาะ
แม่นเขากินแบบญาติกันกินแล้วป้าน้องอูอร่อยมากเลย
อ้าโธ่ เอาทุกคนเดี๋ยวตัวสิไปเก็บยานางก่อนแล้วให้อูซอยนอท่าเนาะ
แม่น
แผนเป็นจังไดก็คือเก่าถ้าติดตามต่อไปว่าสิเป็นจังได
แม่นบ่มีแผนนะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการมาเที่ยวแบบนี้นี่มันมักสิบ่เป็นไปตามแผนก็เลยบ่อยากคาดหวังบ่อยากตั้งเป้าไว้
เออบ่คาดหวังบ่ผิดหวังนะทุกคน
เดี๋ยวตั้งเป้าไว้แล้วมันสิบ่เป็นไปตามแผนเนาะทุกคนเนาะคือตัวตอนนั้นว่าสิไปเชียงใหม่แหละทุกคน
เบิ่ง
หลายคนก็สิว่าเอ้าเป็นหยังตัวคือบ่ไปเชียงใหม่ปะนี้ ย้อนว่าในช่วงหนึงอะนะเนาะก็คือตอนตัวข้ามมาแหละมันก็คือตามที่คลิปที่ผ่านมาแหละ แท้มิก็มีแผนสิไปแต่ว่าเพิ่นมีอ่าเอิ้นว่า จังได๋มันบ่เป็นไปตามแผนนะทุกคนถ้าคิดว่าตั้งใจสิไปเชียงใหม่เนาะเนื่องจากว่าไปไปเวียกของเอ้ยวันแล้วก็ไปธุระให้ทำธุระของเอ้ยวันแล้วก็สิโลดไปพุ่นแล้วก็สิโลดออกเชียงรายเลยสินะเอาไปเอามาก็เลยแผนแบบเปลี่ยนเปลี่ยนกระทันหันก็เลยแบบว่าโอเคซั่นก็บ่เป็นหยังเฮาก็อยู่ๆไปแนวนี้ไปก่อน <laughs> คิดอยากไปยามใดจึงไปเนาะทุกคนเนาะคันว่าอยู่นี่ได้เฮาก็อยู่ไปก่อนสบายๆชิวๆอยู่นี่ก็ได้ความรู้หลายอย่างเนาะทุกคน
แม่น
บ่ว่าสิเป็นการตอนกิ่งมักนาวการอิหยังต่างๆอู้สารพัดประโยชน์
จะฮู้ตอนแล้วอ่ะ
หึ
จะฮู้ตอนละ
ฮู้หยัง
ฮู้ตอนกิ่งละ
โอ้ข่อยตอนกิ่งมักหลายๆอยู่หั่น
สอนค่อยเด้อ
โอ้ยสบายซะนะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายสิไปสอน
เพราะว่าค่อยอันอู้สิเรียนตอนกิ่งแล้วอู้สิไปตอนกิ่งอยู่บ้านอู้เนาะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ยังสิสอนไปการตอนกิ่งมักนาวว่าตอนจังได บ่ซั้นก็ไปเบิ่งอยู่คลิปอาจารย์ก็ได้
สิซื้อทาสได้ทุกคนสิซื้อทาสไปเพาะเมล็ดแด่
<laughs> โอเคเดี๋ยวตัวที่เอายานางก่อนแล้วจึงมาเจอกัน นะทุกคนอันนี้ก็คือต้มนอจืดแล้วเด้ออันนี้ก็มาตองน้ำยานางที่บ่ขุ่นเลย
เจ้าอะไรเอามาหน่อย
มาหน่อยฉันจะนำใส่น้ำลาย
บอตังใส่หลายเพราะว่าไอ้โรดว่าใส่หูดน้ำดี มาเอานะมา
เอาหยัง
ปลาแดกมาค่ะ
เอาปลาแดกอันนี้เลยวะ
นะ
มันเลยดิ
บอเอาตัวนั้นตัวเทิง
อันนี้เอา
เออเออ ผงชูรสค่ะ
ใส่เล็กๆน้อยๆก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แสบบ่ล่ำเนาะ
มันจะเข้มเนาะเอาแป้งนัวมา
แป้งนัวแป้งนัว เอา
อันนี้เราแกงแบบลาวๆนะคะ
แต่ว่าเราจะมาพูดไทยนะครับวันนี้
พอค่ะ
พอจริงๆเนาะ
จริงๆค่ะ นี่ค่ะ
มันใส่บ่เนาะ
ใส่ค่ะ
อันนี้เป็นการตำข้าวเบื่อเนาะทุกคนปนกับหมกเผ็ด
แมน
แล้วก็ใส่แป้งนัวได้แล้วตัวตำข้าวเบื่อนี่เห็นบ่
แมน
ว่าละ
แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดเฟืองเนาะ ใส่เข้าไป
เห็ดเฟืองทุกคน บ่มีอย่างยากเนาะทุกคนเนาะใส่อันนี้ซ้ำนี่แล้วก็หลังจากใกล้สิแล้วแล้วก็เอาเน่าใส่แล้วก็จบแม่นบ่
แมน
ง่ายเกิน เดี๋ยวตัวสิมาตำไทยทุกคนบ่าวเรามาตำไทยมื้อนี้ แป๊บ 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 มึงดูคือบ่ขึ้นจักเทื่อเด้
ใช่
แนวนี้คันมันบ่ได้นะ เปิดนะ
อืม
จบ
ยกค่ะ
<laughs> โอเค นี่เลยทุกคนเด้อ นี่ มาเดี๋ยวเราสิมาเริ่มตำเครื่องไว้เนาะทุกคนเนาะเกี่ยวแล้วแล้วก็เอานั่นใส่แล้วก็จบเลยเนาะทุกคน
ด้วย เอออันตำหุ้นว่ะ
ฮะ แมนเอามาจับกล้องให้อีสันเนี่ย
พ่อตำกันได้ที่แกงนอแล้วก่อน
ตำเครื่องไว้ซื่อๆ เดี๋ยวเขาบ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดเอง เอาเอาจอนให้นะกะ ได้หูภาษาลืออีกตาย <laughs>
ก็อยู่ตั้งเจ็ดวันดิ
อ่ะทุกคนมาหนึ่งโอเคทุกคนวันนี้เราสิมาเริ่มตำเครื่องกันเนาะทุกคนเนาะ
ตำมะฮูนี่บ่ได้ใส่กะปิเลย
โอ้เนาะเนาะมีจ้องเบิ่งไปบ่กล้าใส่หลาย
<laughs>
สิลองให้ตำไทยทุกคนบ่ใส่ปลาแดกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิดัดแปลงก็คือใส่ปูเอ้ยวันว่าตำไทยบ่ใส่ปูว่าซั่นโอ้
ยาแล้ว
แต่เฮาสิใส่เนาะทุกคนเนาะ กะปิก็บ่ใส่เด้บ่ตำไทยแม่นบ่
แม่น
เอ้ยยังเหลือกระเทียมกระเทียมจำเป็นต้องได้ใส่บ่
ใส่มันจะหอมไหม
ใส่ประมาณสองขีดเนาะ
อืมหลายพวกของกีบๆเดียวพอ
มักเล่นสิ่งที่ขาดบ่ได้
บ่มี
<laughs> มีอยู่มีอยู่อยู่ตู้เย็นกะปิก็บ่ได้ใส่ตัวมันบ่
แม่น
ลองมันเนาะทุกคนเนาะมันสิแซ่บบ่แต่ว่าต้องให้มันหอมบักนาว
คือเดี๋ยวน้ำบักนาวพุ่น
แต่บักนาวหลายอยู่นะทุกคนส่วนเจวัน
มาได้กินทุเรียนเบิดสองหน่วยทุกคน
ค่อยเอากะปิใส่นิดนึงบ่
ไม่ใช่ตามไทยไม่ใช่
ค่ะ รู้สึกว่าอยากอยากใส่กะปิเว้ย
มีสมอบ่มีมีบักนาวเออบักเล่นอ่ะ
บ่มีหยัง เท่านี้พอที่เนาะ
อืมโอ้ยตายคักเลยเนาะบริไทยเนาะเมื่อกี้นี้เนาะทุกคน
เป็นหยัง
คุณเอามือไปเสียดที่ไหน
เสียดโซ่
เบิ่งแต่ป้านมักเล่นกับป้านบ่เป็นน่ะ
โอ้ยเขาละปาดอันนี้ซื่อๆเจ้าบ่ฮู้อารมณ์บ่ฮู้สิบ่ฮู้อารมณ์ศิลปินนะ
อืม
เจ้าบ่เข้าใจดอก
เออดีแล้วบ่เข้าใจอะนะเข้าใจไปก็จะเจ็บหัว
ใจแท้ข่อยข่อยรู้สึกว่าตำพวกนี้นี่เวลาตำมีตำหยังรู้สึกว่าใส่ไอ้พวกกันนะมะขามแล้วมันสิแซ่บเว้ยเฮ็ดอันนั้นบ่จีนไข่นำบ่จีนไข่ใส่ชะอมนำบ่
บ่บ่ได้แล้วอันมีไก่มีอะไรนะ
ไก่ใส่
นี่
หึ
ทอด
เออเมื่อกี้เพิ่นซื้อหยังมาให้
เออ ปีกไก่
กินไก่วะ
อืม
อืมคนก็สิประมาณนี้เนาะ
อ่ะไอ้น้ำป่าอย่าเสื้อหลาย
น้ำปลาใส่ให้เบิดเบิดนั่นแหละ
โอ้เค็มเด้อเท้าเค็มเค็มเอาปูเสื้อก้อนส่วนน้ำปลาค่อย
เวลา เราจึงเฮาซิมๆออกก็ได้
เสื้อตำหลัง
เฮาไปเก็บเอาดอกไปจังหน่อยไปเอามะนาวก่อนเพราะว่ามะนาวหมดละคิดก่อนก็ได้ โอ้โห Amazing
วันนี้หน้าตาอร่อยกว่าวันแรกที่ทำนะคะ วันแรกที่ทำคือทำแกงเห็ดฟาง
แต่ว่า
วันนี้ก็คือทำแกงหน่อไม้อยู่สวนพี่วันใส่เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางนี่ซื้อมาห้าสิบบาทค่ะ ที่ตลาดนะคะ
ใช่แล้วครับซื้ออยู่ที่ตลาดแจ้งสว่างนะครับผม เป็นแนวใดแน่
อืม จางมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
จางค่ะ
อร่อยบ่ครับ
อร่อยค่ะ แต่ว่าต้องเติมปลาแดกค่ะ
ใส่เกลือใส่เกลือได้บ่ครับ
คือ ใส่เกลือก็ได้แต่ว่าอยากให้มันนัวปลาแดกค่ะ
อ๋อแมนบ่ครับ
อ่า ลงไปเลยเพราะมันจาง
ถ้าเอาใส่หลายมันจะเค็มไหมบ่
เค็มค่ะ
<laughs> จะเค็มไหมบ่ว่าซั่น
เกลืออยู่ไหนนะ
<laughs> ทุกคนเฮ้ยมาเด้อทุกคนเด้อแกงนอน้ำกันบ่แซ่บนี่บ่บ่แซ่บนี่ให้
ใส่เกลือนิดนึงค่ะ
ให้ให้หยังอู
จะตี
เอาหยังไปประกัน
กรอบย้อนแล้ว
<laughs> บ่แซ่บบ่ข้ออู้ไปประกันเนาะทุกคนเนาะ
ขอน้องตุ๋ยนะคะ วันนี้เราจะซีมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นปลาแดกล้างปลาแดกออกก่อน เดี๋ยวก็ซีมทีไรก็เค็มเค็มไม่ได้นะ น้องอูมาอยู่ไทยเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงพูดไทยคล่องเลยนะ เป็นอยู่ไทยเป็นจำนวนมากแล้วไง
เป็นไงมึงดูเป็นอย่างจะต้องตักไงอันนี้บ่ได้ปะยังจางอยู่ครับยังจางเกลือผมว่า
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ต้องใส่เกลือแน่ <laughs> แต่ก็ที่พอดีละใส่เกลือแล้วก็โอเคละ
คุณประกันกับน้องอู่นี่กินเค็มนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ครับคุณพี่วันเขาก็ชอบรสรสชาติจัดๆอย่างนี้ครับแต่ว่าพวกเราก็ทำพอดีพอดีพองามนะครับถ้าเราไม่เฮ็ดพอดีพองามเขาก็จะไม่มักกิน
อืมเราไม่ได้ผ่าเลยนะทุกคน เราทำเป็นแบบนี้เลย
เอาทำไมคุณไม่ผ่าเลยครับ
อยากให้มันน่ากินไงคะ
โอ้โห
มีลูกโดดด้วยดิ
เอาดีๆให้มันน่ากินหรือคุณขี้ค้านครับ
ไม่ไม่ให้น่ากินจริงๆ
อ้าวคุณไม่ใส่บ่วงแล้วเหรอ
คุณกำลังมาทำเอาบ่วง
เออแล้วไป
คุณประกันนี่ฉันอุตส่าห์ไม่เอาบ่วงลง คุณยังไปเอาลงให้ฉันเนาะ
อยู่นี่เขาเขาไม่ใช้ซ้อนกลางก็ได้พี่วันว่าพวกเขากินแบบสบายสบาย
อืม ไม่กินซ้อนกลางไม่ล้างมือ <laughs> โบแมนเดี๋ยวนี้ตัว
ใช่ครับ พอแล้วยื้อพอเราเอามาใส่เขาซีมก่อนเจ้าซีมแล้วมันอันนั้นน่ะ
เจ้าค่อยเสียมาเพื่อเนี่ยเนาะค่ะเจ้าเอาสิตักลงเดี๋ยวนี้เนาะ
โอเคแล้วแซ่บแล้ว
ใส่ผักเน่าลงไปรสชาติก็จะเปลี่ยนอีกนะ คุณประกันลองชิมดูตอนตอนใส่ผักเน่า
แม่นบ่ ผมว่าต้องใส่เกลืออีกนะ
คุณนี่สแต็กเค็มมากเลยนะ <laughs> อ่า
นี่ทุกคน หลังจากเซจิกับการแกงนอแล้วเราก็จะมา ตำนี้ต่อเนาะ แล้วได้วัน
แมน
เรียกพี่พี่โรดเลยก็ได้นะครับ
เอาดีๆ
โอเคป่ะ
โอเค
โอ้โห
อืม เออ ตำมันเนี่ยบางหุ่งอะนะลงตำลงให้มันยกให้เนาะ ซีมเบิ้ง เจ้าซีมคำใหญ่ตัวเดี๋ยวมันมืดโคกค่ะ
ซีมคำน้อยมันบ่ได้อรรถรสในการซีมจะบ่ฮู้ดอก อ่า
บุเซล
เฮาเฮาไฟสางเฮาซื่อ
เออโอเคไป ภาษาจีน
<laughs> มัวมัวมัว
เฮียนสองเดือน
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 แซ่บไปเลยกว่าอู
อืมอ่ะแซ่บกับแซ่บก็บ่ได้ว่าเด้อ ตำไทยใส่ปูนา
มากอันนั้นบ่มีหรอกมากอันนั้นเจ้าน่ะ
ย่างก็
จะเอาบ่
ดูหันแหละไปกินข้าวไปนี่
เอานี่ดิ โอเควันนี้เราก็สิมาตักแกงนอเนาะ แกงนอเป็นกระบุง อืม นี่ อย่าลืมผักเนานะครับ
คุณชอบกินเหรอ
สะอมสะอมเขาลืมว่าเขาพูดภาษา
ไทย
ภาษาเราไม่เป็น
อ๋อเพราะว่าอยู่ไทยเป็นจำนวนมากแล้วไง
แมน
ยังมีคนมาคอมเมนต์อยู่เลย
อืม
<laughs>
คุณโต่ยนี่กลับบ้านต้องฝึกภาษาลาวอีกเยอะเด้อ เพราะว่าอยู่ไทยเป็นจำนวนมากแล้ว
โอเคทุกคนไปเจอกันอยู่ที่โต๊ะบาเดียว
อย่าง action
นี่ เริ่มละหน้าตา ต้องได้ถามรสชาติตามแต่ละคนตามแต่ละทานได้ต้องถามเจ๊ไก่ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับเจ๊
อย่าซูมหน้าค่อยลายเจ๊ไก่มา
กินอะไรคะ คุณกินอะไรเข้าไปคะ
แซ่บคือมันแซ่บแบบอัน
แค่มากั้นใจขนาด
เหรอ
เห็นบ่
หอมอะไร หอมอะไร
ตำไทยได้นี่ตำตำไทยครั้งแรกได้นี่เห็นไหม
ตำไทยใส่กระปูเอาสุดแล้วคลิปแล้วก็ตำไทยครั้งแรกมานี่ก็ตำไทยครั้งแรก
เป็นยังไง อ้าว
ก็หอมแบบตำไทยอ่ะทำไมมันหอมแบบตำไทย
บ่ใส่กะปิบ่ใส่ปลาแดก
มีในตู้
ตอนอยู่ละตอนอยู่ลาวแม่ก็เคยมักเฮ็ดให้กินนะแม่ว่าตำไทยบ่ใส่กะปิบ่ใส่ปลาแดก ใส่มักเล่นกับน้ำปลา
ต้องกินแบบผู้ดีด้วยเขา
เดี๋ยวตามสบายเลยเจ๊ค่ะ
<laughs>
อืม
เป็นยังไงโอ้
เรียกว่าของไอ้ตัว
เป็นยังไงฝีมือ
ก็ยังไม่ได้กินสัก
จกให้โตหน่อยดิ
เรียกว่าเขาที่หน่อย
แล้วเขาชิมตำมังหุ่งเจ้าคอนเดอร์โอ้ลืมไปว่าอยู่ไทยต้องรอไทย <laughs> อยู่ไทยเป็นจำนวนมากเปิดกับเราไปที่หนังสั้นนะตัวเนาะทำท่าว่ามาอยู่ไทยแล้วกับเราแล้วเบ้าไทยเบ้าลาวบ่ได้ หนังสั้น
เฮ็ดหนังสั้นเชียว
เออหนังสั้นขี่รถลงมาวืบ
จบ
จบ
โอ้ยขี่รถลงมาปึ๊บ
ก็สั้นไงหนังสั้นไง
ก็สบายดีก่อน
หาเบิ่ง
สบายดีมา
นะ
หาเบิ่งผักก่อน
สบายดีมาแล้ว
แล้วนี่มันจะตำของไหม
กินมีเจ๊กันอย่างตัวเนาะ
พูดกินอ่ะเจ๊
กัดโหดจื้อจื้อ
ของเขาอ่ะก็คืออย่างเงี้ยสมมตินะ
อืม
คุณเอามาอย่างนี้นะ
ปื๊ด
มันนิ่มแล้วไง มันนิ่มแล้ว
เอาอยู่พี่เฮ็ดยังใส่ยังไงกัน
ปกติอยู่นี่เขาเด็ดเด็ดแต่อ่อนๆใส่เข้าไปเลย
เออ
ใช่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูด
ควรไปตำปูนะ
แต่กูไปตำไส้นะ
โอ้มื้อหน้าสิได้เฮ็ดได้เด็ดเอาก่อน
อืม
อยู่พี่เขาต้องขาบหูดเลยนะครับ
อืม
ข้าพูดข้าพูด
อยู่ลาวเขาข้ามพูดเลย
พลิกกล่องเลยวะ
สาธิตการข้ามพูดเหรอ
เนี่ยเออสาธิตการค้าพูดเนี่ย
เดี๋ยวนี้
นี่เอ้าไหนต้องคาบพูดทำไมพูดก่อนค่อยคาบ
ไม่หมดก็ได้
มือหูดก็ได้
ได้เห็ดอ่อนดีเนาะ
ให้ใบละอ่อนไปซื้อก็อย่างนั้นแหล้วตัวโยยใบละอ่อนไปซื้อ
เขาซื้อเป็นที่บอก
บ่เป็นดอกเฮ็ดงานแล้วก็จื้อเลย
ดีเลยยังหมีเนาะ ไม่แต่เขาเบียดไปนะ
อืม
อันบ่
เนี่ยมันเป็นตลาดแรกไง
มาเป็นตลาดแรง
อืม
ประมาณ
คือซีเมนต์คนแรกเลยไปซื้อเพราะว่าซื้อแล้วเพิ่นก็เอามือเอาเงินตบๆพร้อม
อู้คิดออก อู้เอาผ้าไปให้เขาจะตัดอยู่ฮานอู้มาลาวเลย อู้มาไทยเลย อู้ทิมไปฮันเลยยังไม่ได้จ่ายเงินให้เขาผมบอกแม่ก่อน
เอาก็ไปเอาชุดไปไปจ่ายเงิน
แค่นัดเขานัดเขาตอนประมาณวันที่อ่ะ
ไปเอาเด้
นัดเขาสามไปเอา แต่ว่าอุ้มมาทีละลืมเลย
แคบหมูอร่อยมากไหมตัวโยย
โอ้แมนแมนแมนลืมบอกเด้อแคบหมูเป็นของแม่เกสรเอามาให้เด้อ
บอกชื่อได้เหรอ
บอกได้บ่เป็นหยัง
ก็เลย
เคยบอกเพิ่นหลายคลิปละ
โอเคโอเค
เอาเอาส้มหมูมากินได้ก็ได้ อันนี้ก็แม่นกันลองเบิ่งแม่
อันนี้ส้มอะไร
ส้มแม่นล่ะอันนี้บ่แม่นอันนั้นว่ะคือสิบ่แม่นอันนี้อันเก่า
เนื้อ
อันนี้อันเก่าอันนี้
เออนี่อันเก่าของพี่แดง
ตองตองเก่าลองลองไข่แม่บ่แม่นวิญญาณหมูเด้หมูแท้ๆเลยอันนั้นน่ะปกติสิเป็นแต่ใบเต็มแต่ใบตอง แต่อันนี้
เดี๋ยวรอให้น้องน้องอูเอาเอาตัวหมูมานี้น่าจะเป็นเนื้อวัวปะ
หมอต้องเจอ
แม่นเนาะ
ได้แดง เอาได้ขาวมาหน่อย
แม่นจ้ะงัวซะบ่
แต่เจ๊หัวแบบเจ๊
ไม่ยัง
ใช่ไหมภาษาเราเรียกได้ป่ะ
ยาง
อืม
ได้กันเนี่ยมา
ภาษาการเด้นที
<laughs> ฝ่ายครับนั่นภาษากระเด็นที
ได้กะ
ไปชิมดูดิ
ยี่ห้า
อ่อนเอ้ยกรอบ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 ดี
ใช่ไหม
เพิ่นสั่งเห็ดเลยเด้
เออฮะ ว้าว
แม่นเพิ่นสั่งเห็ด
ว้าวว้าวว้าว
สั่งเห็ดแล้วแล้วก็เอามาเลยนะ
โอ้มีแต่อันนี้เหรอมีแต่สีนี่ใช่ไหม
โอ้แดงหมูแต่
แม่
แสดงว่า
โอ้หมด
หมู
อ๋อเป็นเอา
หมูหมดไปแล้ว
เนื้อเนื้อ
ห้องกินอันเดียวเนาะ
อัน
โอ้สั่งเห็ดมั้ง
อันนี้เป็นอันส้มหมูอีหลีเด้
หืม
ลูกโผล่หนาหมูยัง
อืมแหนมหมู
อ้าว
ไข่เบิ่ง
เออใช่ใช่นี่โอ้โห
อืม
นี่สั่ง
หนังเต็มเลย
นี่ก็กินอยู่
เยอะ ขนาดไอ้นี่ที่เดียวเลยเนี่ย
เพิ่นสั่งคือว่าอันนึงอันละเท่าไหร่โอ้กันละ
ต้องเขากินเนาะเจ๊แดง
รุ่นพิเศษเนี่ยอันนี้แบบ
อันละ อันละคือแต่ว่าเศร้าบาทนี่อันนึงเรือเท่าไหร่โห
แม่แม่
ใช่ใช่ใช่
บ่จื้อ
เจ้าบ่ถือเลย
จื้อบ่ได้ ฮะ
ใหญ่เนาะ
เพิ่น
อันเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นละบ่
อันนี้เก่า
บอกคนละอันคนละอัน
อันนี้เนื้อวัว กินเนี่ยกินด้วยกัน
มันไม่สุกเลย
ใหญ่เลย
เอ้า
ดีแซ่บเลย
ลูกแล้ว
ไม่เป็นเหรอ
บ่กินหรอ
ลูกแล้วมันขาวแล้ว
โอ้ต้อง
บ่กินดิบอ่ะ
อืม
ปิ้งก็ได้เอาไปทอดก็ได้
เราก็ยังไม่อยากกินได้เออ
ก็กินได้ช่างเพิ่นดีไม่มีคนแย่ง
ไหน
อืม
<laughs>
ตายก่อน
นี่ทุกคนถือว่ามื้อนี้ก็กินเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ
มันจะอ้วกกิน
อย่างเตอะเหลือแต่อันนี้
เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวกันเลย
แหนมก็แซ่บหลายเด้อแหนมเด้อ
ขอเกี้ยวขอเกี้ยวขอเกี้ยว
นี่อ่ะ
อื
กินทุกมื้อเลย
มซอยเลยเนาะทุกคนเนาะ
เบื่อแล้วใช่ไหมเบื่อแล้วใช่ไหมกินทุกวันเลย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุเรียน
เออกินข้าวเหนียวทุเรียนนี่เออกินข้าวเหนียวทุเรียน
อืมอันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนนะเนี่ย
เออ
ได้เหรอ
อืม ได้
มานี่ก็ได้
ได้
เออ
ได้เนาะขนาดข้าวเหนียวมะม่วงยังกินเนาะ
ใบผลไม้ไงใบมะขามใบมะม่วงใบ
ได้ ก็เสียบเลย
กินอย่างเงี้ยไม่ดีรู้ป่ะกินแล้วจะอายุยืน
เมื่อกี้
หืม
ผู้หญิงกินอย่างเงี้ยจะอายุยืนรู้ป่ะ
เอา
มันไม่ดี
เอาเอาครับ
มันไม่ดีไง
กินตอนนั้น
ไอ้มัน
ไหนดูลูกไหนสวยไหมลูกไหนอร่อยดูให้
กสิประมาณเท่านี้แหละเนาะทุกคนเนาะการเฮ็ดอาหารในมื้อนี้ก็น่าจะ
เยอะเยอะบรรยากาศทุเรียนอะไรแสบกูดู
ทุเรียนได้ไหม
สิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะก็ถือว่า
เพราะตัวตัวจะ
แม่
แซ่บอยู่เนาะ
รีบกินเพราะตัวจะได้กินทุเรียนกับเพื่อน
แม่น
ที่ตัวไม่ได้กิน
ก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทุเรียนหมดเนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมเข้าไป
ทุเรียนหน้าหมดเลย
ไม่ตกว่ะ
กดติดตามซอง
มา
อ้วกฟอง
ดอกสมๆไม่น้อย
การเด้นทีชาแนล
อ้าวขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย